ทุกคนยังจำเรื่องสิริประภาหรือว่าพี่แน็ปผ่าตัดกล่องเสียงกันได้หรือเปล่าครับ เรื่องนี้ถ้าย้อนกลับไปเมื่อประมาณ สิบแปด ปีก่อน มันกลายเป็นประเด็นให้ถกเถียงกันยาวเลยแหละครับ เพราะถ้าหากลองมองย้อนดูปัจจัยต่างๆในสมัยนั้น ทั้งเรื่องของการรับสื่อที่ตอนนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตเริ่มเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้น จากการมาของอินเทอร์เน็ตคาเฟ่และในยุคแรกๆก่อนที่ Facebook นั้นจะโด่งดัง เวลาที่อยากจะคุยกับใครสักคนเนี่ยก็ต้องใช้บริการที่ที่เรียกกันว่าเว็บบอร์ด และเรื่องของพี่แน็ป Retrospect เป็นผู้หญิงก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องโด่งดังในตำนานที่เกิดขึ้นในยุคเว็บบอร์ดเช่นเดียวกันแหละครับ ซึ่งเว็บบอร์ดที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นประเด็นก็คือเว็บบอร์ดในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Pramool.com ที่จริงๆแล้วผู้สร้างเว็บไซต์นี้ขึ้นมาเนี่ยก็เพื่อเป็นแหล่งรวมของการประมูลสินค้าต่างๆผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งในยุคนั้นมันใหม่เอามากๆแล้วครับ แต่ทว่าแท็บเว็บบอร์ดเนี่ยดันสร้างชื่อให้กับ Pramool.com มากกว่าซะอย่างนั้น โดยเนื้อหาของประเด็นนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่มีผู้ใช้คนหนึ่งตั้งกระทู้ขึ้นมาและเขียนเนื้อหาว่าพี่แน็ปนักร้องนำวง Retrospect ที่ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งจะออกสตูดิโออัลบั้มกับค่ายบนดินอย่าง Jinny Record ในสังกัด จี เอ็ม เอ็ม Grammy ว่าเขานั้นเป็นผู้หญิงที่ผ่าตัดแปลงเพศและผ่าตัดเปลี่ยนกล่องเสียงและทำหน้าที่นักร้องนำของวงแทนแฟนของตัวเองที่จากโลกนี้ไปและแน่นอนว่าในยุคนั้นเนี่ยไม่ได้มีการกลั่นกรองข้อมูลกันมากนักทำให้กระทู้นั้นถูกพูดถึงเป็นอย่างมากจนมีการกระจายไปในเว็บบอร์ดอื่นๆอย่างเช่น พันทิป .คอม ที่มีการเปลี่ยนรายละเอียดจากการผ่าตัดกล่องเสียงแทนแฟนที่ตายไปเป็นการผ่าตัดกล่องเสียงแทนพี่ชายฝาแฝดที่ตายไปเพื่อสานต่อความฝันในวงการเพลงและนอกจากการกระจายไปในโลกออนไลน์คนที่อ่านเจอกระทู้เรื่องนี้เนี่ยก็เอามาพูดกระจายต่อแบบปากต่อปากด้วยแหละครับทำให้กลายเป็นประเด็นในวงกว้างมากยิ่งขึ้นไปอีกจนทำให้หลายคนเถียงกับเพื่อนในห้องเรียนว่าสรุปแล้วเนี่ยพี่แน็ป Retrospect นั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายกันแน่หรือที่หนักข้อกว่านั้นเนี่ยก็มีแฟนเพลงบางส่วนเขียนจดหมายหาพี่แน็ปโดยตรงกันเลยพร้อมกับเว้นพื้นที่ให้พี่แน็ปนั้นเขียนจดหมายตอบกลับพวกเขาด้วยเรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่ใหญ่โตพอสมควรเลยทีเดียวละครับแล้วทำไมถึงมีกระทู้เรื่องนี้ขึ้นมาได้จากข้อสันนิษฐานของชาวเน็ตในยุคหลังที่มองย้อนกลับไปก็คือชื่อจริงของพี่แน็ปที่ชื่อว่าชนัทธาซึ่งก็มีเปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นชื่อของผู้หญิงได้เหมือนกันและอีกปัจจัยก็คือการไว้ผมรวมถึงการแต่งหน้าของพี่แน็ปที่ในยุคนั้นเป็นยุครุ่งเรืองของดนตรีหนักๆอย่าง metalcore emo rock ซึ่งมาพร้อมกับแฟชั่นการแต่งตัวแบบที่พี่แน็ปนั้นแต่งและยิ่งบวกกับโครงหน้าของพี่แน็ปเองที่มองแบบผ่านๆด้วยคุณภาพของภาพที่ไม่ได้ละเอียดมากนักในยุคนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะทำให้คนเนี่ยเข้าใจผิดได้ว่าเป็นผู้หญิงจริงๆก็เป็นได้ละครับซึ่งมันก็เป็นยุคที่พวกเรามักจะถ่ายรูปแอ๊บแบ๊วแบบไฮไฟที่เราทำกันมานั่นแหละครับและถึงแม้ว่าในปัจจุบันเราจะทราบกันหมดแล้วนะครับว่ามันไม่ใช่ความจริงแต่ถ้ามองย้อนกลับไปในยุคเว็บบอร์ด Pramool.com มันก็เป็นอีกหนึ่งสีสันในยุคนั้นจริงๆเพราะนอกจากเรื่องของพี่แน็ปเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยกระทู้ fake news หลายกระทู้ต่างก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ชาวเน็ตในยุคนั้นรู้เท่าทันประเด็นต่างๆในโลกออนไลน์มากยิ่งขึ้นเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดีเพราะว่าถ้าพวกเราผ่านเรื่องเกรียนในเว็บบอร์ดมาได้เนี่ย fake news อะไรก็ไม่น่ากลัวอีกแล้วละครับและเพื่อนๆล่ะครับในยุคนั้นเชื่อกันหรือเปล่าครับว่าพี่แน็ป Retrospect นั้นเป็นผู้หญิงหรือว่าคิดเห็นเรื่องนี้อย่างไรแต่สำหรับผมแล้วเรื่องนี้อย่างจ๊าบเลยครับ